ถืกอยู่จ้ะ
ถือคือบ่
จ้ะ
ครับถือสามหรือสองตัว
สองตัวจ้ะ
โอ้ยถือ
เลขฝันนำจ้ะ
เลขฝัน
เลขฝันด้วย
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ พาน้องริต้ามาไหว้ปู่จ้า
อืม
เทิงเบิกทรัพย์ฝันดีดีเป็นตาเลขถือก
ครับ
ก็เลยว่าสิให้น้องริต้าถามปู่ให้เนาะค่ะ เดี๋ยวอันสีอันนั้นเด้อพี่น้องสิเว้าความฝันก่อนเดี๋ยวจังสิให้น้องถามเนาะอีหลาถามปู่ให้แม่เบิกทรัพย์ได้บ่ลูก
อืม
ได้จ้ะ
อยากรู้ว่าเลขมันสิเข้าบ่เข้าน่ะแหม
จ้ะ
เออให้น้องถามให้เด้อพี่น้อง
ครับ
ก่อนอื่นก็เป็นหยังคือว่าจังซั่นเพราะว่ามื้อวานมื้อก่อนอีหลาฝันว่า ตำลาวนี่เอาน้ำไผก่อปูมาเข้าฝัน
เอากับแม่เบิกทรัพย์จ้ะ
โอ้อีหลาบ่ไหวติลูก
จ้ะ
อีหลาบ่ไหวเพราะว่าอีหลาเอาแต่รัฐบาลไทยก็เมื่อยแล้วเนาะ
ครับ
ให้เอาน้ำแม่เบิกทรัพย์ว่าซั่นเพิ่นฝันนะเบิกทรัพย์ก็ฝันว่าได้ลงน้ำไปเก็บดอกบัวได้ดอกบัวขึ้นมาสามดอก
ครับผม
ตั้งแต่ฝันหั่นน่ะมันสิเลขมันสิถูกสูงว่าสูงว่าเลยตำลาวคิดว่ารัฐบาลไทยกะสิถูกสิมาอีกเด้ในใจว่าเนาะฝันเท่ใดมันถูกเลขพี่น้อง
อืม ครับผม
ก็เลยว่าอยากให้น้องตาถามอยู่เดี๋ยวสิจุดธูปจุดเทียนเนาะ
ครับ
บาดนี้มาฝันซื้อเลขตัวนี้แหมซื้อทะเบียนรถ9078ฝันว่าเขามาเปลี่ยนรถให้ใหม่คันละ700,000ว่าซั่น ก็เลยขาย เขาเสียป้ายแดงให้ เขาเลยยกล้อขึ้นทั้งสี่ล้อเนาะที่จำกันได้เนาะเขาละถอดล้อออกหมด FC บางคนว่าจะไม่มีศูนย์
ครับ
แต่บางคนว่า40เพิ่นว่า
อื
ก็เลยไปหยิบลอตเตอรี่มา40พี่น้องละคืนที่เอามานะฝันว่าได้จับกบอยู่เบิดคืน
ม ครับผม
จับกบ จับแล้วก็หักขาใส่ถุงหิ้วนะไปกับแม่ แม่ก็ว่ากบบ่มีไปเอาอยู่หน้าเจ้าของ มีเลยว่ามันดีอยู่น้ำอันใต้ดินแล้วก็ใต้อันเหอะไม้ว่าซั่นบ่มีเพิ่นว่า ก็เลยจับกบหักใส่หักใส่มี FC ที่มาถือตำลาวทุกงวดนะเบิกทรัพย์ให้ซื้อ759เด้อคันฝันแบบนี้มันสิแตกสามโตเพิ่นว่า
อืม
อันนี้ฝันรอบสองนะจ้า
ครับ
บัดที่นี่ก็เลยไปไหว้ย่าตะเคียนไหว้ย่าตะเคียนมื้อนี้ล่ะสิมีเลขย่าตะเคียนเพิ่มมาตัวหนึ่งพอไหว้ย่าตะเคียนน่ะย่าเพิ่นละซูนเป็นอยากอ้วกอยากฮาก
ครับ
ก็เลยไปขอเลขเพิ่น ก็กลับไปรอบสองได้จังขอตะเคียนต้นนี้อายุ200กว่าปี ก็รอบที่สองนี่กลับไปขอเขาเอื้อนอัน เอามาจากห้วยอีหยังก็คือจำบ่ได้อะ
ห้วยอะไรไม่รู้ครับ
ห้วยอีหยังวุทั้งขอนแก่น
ห้วยเสือเต้นอะไรนี่แหละ
ห้วยเสือเต้นพี่น้อง ขันอยู่เขตนั่นสีหูเนาะ
ครับ
อายุ200กว่าปี ไปรอบสองบาทมือนั้นตั้งใจไปกราบ ก็เลยสู้นอีกห้องอึกอากอึกอากขึ้นอีกเป็นบ่เป็นตะยูก็เลยขอโชคขอลาภขอไปปลดหนี้ปลดสินเด้อย่าตะเคียนคันทึกสิเอาสุด ไทยมาถวายแป้งหวีเครื่องแต่งตัวสวยๆงาเพิ่นน่ะขอลิปสติกสีแดงเพิ่นว่า ขอให้ลูกถือเลขแน่เด้อวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568เพิ่นน่ะซูนสีออกหมองใดก็ให้ซูนคิงว่าซั่นย่างอ้อมท่อนตะเคียนนั่นไปซูนอยู่หมองหนึ่งเลยเอาแป้งลูบ ปรากฏว่าเลขขึ้นมาบ่มักเสียเดียวบาดนี้ เลข16พี่น้อง คือเป็นจังซั่นเนาะซั่นดอกเลขตัวนี้คือบ่มัก
อื ม 16ตัวเดียวเลยเหรอครับ
โตเดียวนี่ล่ะแต่ว่ากันก็คือ19หั่นล่ะ
อื
กันมาเนาะ
ม ครับ
แต่ว่า16ตัวเดียวท่อนตะเคียน แล้วก็ลูบไปอีก3ตัวเป็น 289นี่เลขแม่ตะเคียนนี่สิขีดเส้นใต้ไว้
อืม ครับ
เป็นเลขเพิ่นมาซูนเข้าไป เลขฝันน่ะมักหาเก้า พี่น้อง แต่ว่าเบิกทราบกัน คิดว่า ระวัง68สีมาหรือสีบ่มา ส่วนเลขฝันว่า เขาเปลี่ยนรถให้เขาถอดล้อนะทะเบียน 9078คือเลขอยู่ในนี้บัดนี้
ครับ
สีถามให้น้องริต้าถามปู่ให้ตัวนี้
โอ้จะให้น้องริต้าถามให้
ว่ามันสิมีตัวขาวบ่แต่เบิกทราบสิวงไว้เฉพาะตัวเน้นตัวมากเด้อ เดี๋ยวเฮาจังเบิ่งไกลๆเนาะ
ครับ
ว่ามีตัวใดแน่บาดนี้สิจุดธูปขึ้นเทียนซะแล้ว ถามปู่ถามย่าซะแล้วบาดนี้
ครับผม เอามา
จุดเทียนจุดเทียนก่อนเนาะ
ครับ
ไหนสิให้อีหลาถาม มันเป็นตาเขาบ่แม่เบิกทรัพย์คือฝันคืออยู่เนาะน้องตา
จ้ะ
ต้องฝันดีอยู่ เอ้ยย่าเอ้ยลูกหลานพาน้องริต้ามาถามปู่ถามย่า อย่าให้ปู่ย่าได้โกรธได้เคืองอย่าได้ให้เป็นกรรมเป็นเวรลูกหลานเด้อลูกหลานอยากรู้ว่าเลขที่ลูกหลานฝัน มันสิมีตัวเข่าตัวถือตัวแม่นบ่ คือฝันดีแท้มันสิถือบ่สันเดสิให้หลานน้อยของปู่ของย่าน่ะถามให้สันเด สาธุ อย่าว่าลูกว่าหลานเด้อ คันแม่นก็ให้ลูกให้หลานปังๆ เอา อีหลาถามเบิ่งดูหั่น ให้อีหลาถามปู่ถามย่า เดี๋ยวแม่สิถือไว้ ให้ถามปู่กับย่าว่า อันเลขแม่เบิกทรัพย์สิถืกบ่เด้อ เดี๋ยวสิรอคำตอบละพี่น้องบาดนี้
ถามเลยลูก
อีหลาถาม ให้เพิ่นมีสมาธิถาม
ปู่ย่าตายาย เริ่มเลขแม่เบิกทรัพย์สิถืกอีหลีบ่จ้ะ ว่าถืกอยู่จ้ะ
โอ้ ถืกสามตัวหรือสองตัวละอีหลา
เดี๋ยวอีหลาฟังก่อนนะจ้ะ
ฟังเบิ่งก่อนเนาะ
สองตัวจ้ะ
สองตัว
จ้ะ
เออ บาดนี่
โอ้
เลขแม่เบิกทรัพย์สิถืกสองตัวพี่น้อง แท้บ่
จ้ะ
โอ้ ติอีหลา
จ้ะ
เดี๋ยวแม่เบิกทรัพย์เบิ่งก่อนบาดนี้ แม่เบิกทรัพย์เบิ่งก่อน อ๋อ มันสิมีตัวถืกบ่ แต่ว่าเขียนไว้หลายคู่เลย มีทั้งเลขฝันเลขย่าตะเคียน มันสิเข้าเลขฝันหรือเข้าเลขย่าตะเคียน อีหลาถามแม่ลูก
เข้าเลขฝันจ้ะ
โอ้ เลขแม่เบิกทรัพย์สิเข้าเลขฝัน ปู่สิให้ถืกจักโตก็ลูก
สองโตจ้ะ
สองโต โอ้ คักบ่บาดนี้
โอ้ วันนี้พาริต้ามาหาปู่นะครับเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขนำกันบัดนี้
ครับ สองตัว
นี่สิเห็นบ่
ครับ เห็น เห็นอยู่
สิเห็น
เบิกทรัพย์เห็นอยู่
บ่ เดี๋ยวเด้อ
เห็น เห็น เห็น
เอฟซีย่านว่าบ่เห็น เอ้า ยกให้โอปอเบิ่งก่อนเนาะ
เออ มา
เอาไว้ เดี๋ยวโอปอเบิ่งไฟกัน
เออ โอเค เอานั่งก่อน
กดน้ำ
เดี๋ยว เออ
เด้อ เห็นบ่ เอาเบิ่งทีละช่อง เบิ่งโอปอก่อนก็ได้
ครับ
อีหลาว่าปู่สิให้เลขแม่เบิกทรัพย์ฝันสิถืกจักโต
สองโตจ้ะ
สองโต ซั่น โอ้ย คู่ใดเนาะพี่น้องบาดนี้ แต่ฝันได้หักขากบใส่ถุงอยู่เด้ มันสิอยู่ในนี่ล่ะ จักแม่นคู่ใด
โอ้
เออ แต่ว่าอันหรือสิเป็นอายุก็บ่จัก มีบ่ล่ะอายุอยู่นี่ อายุ 38 วันเกิดวังวันศุกร์น่ะเนาะ วันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะ
ครับ เอาแคปไว้ครับผม แคปไว้เป็นแนวทางเนาะ
จ้า
เป็นแนวทาง เป็นแนวทางนะครับเนาะเป็นแนวทางของแม่เบิกทรัพย์นะครับผมวันนี้เรามาที่ลานพญานาคกันนะครับเนาะครับวันนี้มาทานข้าวเย็นกันที่นี่นะครับผมก็เลยให้น้องริต้าสื่อปูเลยนะครับผมว่าแนวทางมัน ของแอดเบิกทรัพย์จะเข้าไหมนะครับเนาะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม ครับยังไงคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ